เอาล่ะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยใช่ไหมล่ะ วิธีการทำโมเดล VTuber ผมจะอธิบายแค่การแบบวาดหรือเรื่องพวกนี้นะเพราะแบบ การที่จะไม่มันขยับได้ก็คงจะอธิบายได้ยาก อย่างแรกที่จะเป็นคือส่วนต่างๆผมจะแยกย่อยประมาณนี้ และคือถ้าเราแยกย่อยไปแบบ มากมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งยืดลื่นไหลขึ้นนะนะ แล้วมันจะดู smooth ขึ้นซึ่ง ถ้าใครยังไม่ถึงขั้นนั้นก็สามารถแบบประมาณนี้ไว้ก่อนได้แบบเอาแค่หลักๆก่อน ซึ่งผมจะเอาโมเดลเก่าของผมเป็นตัวอย่างที่แบบต้องวาดอะนะก็ประมาณนี้ ซึ่งจะละเอียดแค่ไหนก็แล้วแต่คนวาด แต่ก็อย่าลืมว่าไอ้ที่ว่าต้องวาดนี่คือต้องคนละ layer หรือคนแบบคนละแผ่นอะแบบถึงแม้มันจะ อยู่ในกระดาษเดียวกันก็ตามแต่ว่า คือต้องแยกกันอะ ผมเป็นคนอธิบายไม่เก่งก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ซึ่ง ถ้าทุกคนทำครบมันก็จะแบบพร้อมที่จะไป rig ได้ ซึ่งการ rig นี่เราจะอธิบายทีหลัง คุณจ้างผมได้นะ แค่นี้แหละ บาย